สิบพฤติกรรมต่อไปนี้ถ้าทำจีจี้จะชอบหรือไม่ชอบ
อั้นฉี่เป็นเวลานาน ไม่เช็ดจีจี้ให้แห้ง ใช้น้ำเปล่าในการทำความสะอาดจีจี้ ใส่กางเกงในรัดแน่น ทำความสะอาดจีจี้หลังมีเพศสัมพันธ์ ทานอาหารที่มีกลิ่นแรงของหมักดอง
แต่เราก็ชอบนะ
สวนล้างในช่องคลอด ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารเสริมโปรไบโอติก เปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ใครที่ทำพฤติกรรมที่จีจี้ไม่ชอบเกินสามข้อ ระวังจีจี้จะติดเชื้อแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ หมอเตือน